ครับ สวัสดีครับ ต่อเนื่องนะครับพี่น้อง ผม Winya พาเที่ยว คนเก่าคนเดิมละ บาดนี้เริ่มนะครับ เริ่มจากป้ายนี้เลย ก็คือเขตเมืองเลยสุดตรงนี้นะครับ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนี่คือผ่านตัวเมืองเลยได้เข้าเขตเมืองหนองบัวลำภูบัดนี้นะครับ ว่าหั้นคือเขตเมืองเลยนะครับเนาะ ถ้ำผาเจาะ โอ้ ยังเพื่ออุทยาน ยัง โอ้ เนาะครับเนาะ เอาครับ เริ่มจากป้ายนะครับเด้อ เดินทางมาจากเอราวัณออกมาแล้ว มุ่งหน้าไปทางอำเภอนาวังนะครับมาเนาะ ไปติดตามเบิ่งถนนตรงนั้น พอเข้าเขตอำเภอนาวัง เทคอนกรีตแล้วครับ <laughs> นี่เห็นบ่นี่นะครับเนาะ ขอกะแนมได้เห็นแล้วว่า ว่าหั้นเป็นถนนลาดยางอยู่ แม่นบ่ครับ ลาดยางอยู่ พอเข้าเขตหนองบัวลำภู คืออำเภอนาวังนี่ สิเป็นเทคอนกรีตแบบนี้แล้ว เห็นบ่พี่น้องนี่เนี่ย เทคอนกรีตแล้วเรียบร้อย ร่องกลางก็พร้อมที่จะลงดินนะครับ ลงดิน ลงดินปลูกต้นไม้ต้นไหลนะครับเนาะ นี่เห็นไหมครับพี่น้อง โอ้ โค้งรับโค้งขนาดเลยวะ เขาเจ้าเฮ็ดดีขนาดเนาะครับ เฮ็ดดีขนาดเลยนี่ บ่รับโค้ง เอ้า ไม่หยังเนาะบาดนี่ อิหยังพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดหยังอยู่นี่ โอ้ เขาเจ้าเฮ็ดงานอยู่ครับ นี่ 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 เฮ็ดงานอยู่ นี่ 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 โอ้ คนเจ้านายมาคุม <laughs> โอ้ เฮ็ดร่องกลางถนนอยู่ครับเนาะ เข้าเขตเมืองหนองบัวลำภู หรือเข้าเขตอำเภอนาวังได้นี่นะครับ โอ้ ถนนคอนกรีตนี่ เห็นบ่พี่น้อง เป็นสี่เลน หนึ่ง สอง สาม สามเลนนะครับ ร่องกลางถนนกำลังเฮ็ดอยู่เรื่อยๆนะครับ นี่มีกรวย กะฝากฮอดเอฟซีเลยครับเด้อ ใช้รถใช้ถนน ช่วงนี้ระหว่างอำเภอเอราวัณ มุ่งหน้าไปอำเภอนากลาง อำเภอนาดีนี่ อำเภอเอราวัณ อำเภอนากลาง นาดีนี่ นาวังเนี่ย ให้ระมัดระวังนะครับ ถนนเขาเจ้าก่อสร้างอยู่เนี่ย เห็นบ่ บ่ทันเด็ดแล้วสมบูรณ์นะครับเนาะ พี่น้องเห็นบ่นี่ ถนนตรงที่ Winya แล่นอยู่นี่ โอเคแล้วแล้ว กับฝั่งตรงข้ามแล้วแล้ว เหลือแต่ร่องกลางนะครับ เขาเจ้าสิเก็บงานแบบใดบ่ทันได้ฮู้นะครับเนี่ย เขาเจ้าเทปูนอยู่ไปนี่ เห็นอยู่นี่ครับเนาะ พี่น้องเห็นเนาะ ตามคลิปนะครับเนาะ เทร่องกลางอยู่ แสดงว่าเก็บงานนะครับเนาะ หันเอฟซีเดินทางมาเส้นนี้ สมมติว่าเดินทางมาจากเมืองหนองบัว มุ่งหน้าไปทางอำเภอวังสะพุงก็ให้ระมัดระวังนะครับ ใช้รถใช้ถนน เห็นว่าถนนดีๆ นำเอา นำเอาบ่ได้นะครับเนาะ โอ้ แสดงว่าถนนเส้นตรงนี้ที่เริ่มคลิปมา เริ่มจากป้ายจังหวัดเลย เข้าจังหวัดหนองบัวลำภู คนละเขตนะครับเนาะ แสดงว่าเขตนี้เป็นเขตหนองบัวลำภูนี่ จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดถนนใหม่ ทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วเบิดครับพี่น้อง เนี่ยเห็นบ่ แล้วเบิดแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าเหลือร่องกลางอย่างเดียวว่าเขาเจ้าสิเฮ็ดแบบใด คัน Winya มีโอกาสสิพามาติดตามเบิ่งนะครับ ว่าร่องกลางเขาเจ้าสิยกขึ้นเป็นร่องสูง ปลูกต้นไม้ หรือว่าสิเฮ็ดเป็นแบรีเออร์ตั้งนะครับ ก็ได้นะครับ เฮาคอยติดตามเบิ่งนะครับนะ คอยเกาะติดตามเบิ่งสถานการณ์ หรือว่าถนนเส้นนี้เขาเจ้าเฮ็ดแบบใดแน่ เดี๋ยว Winya จะมาเกาะติดให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ เห็นปะ ตัวถนนนี่เทคอนกรีตแล้วเบิดนะครับ ทั้งสองเลนเลย ซ้ายขวา มุ่งหน้าไปหนองบัวลำภูก็แล้ว มุ่งหน้ามาทางเมืองเลยก็เรียบร้อยแล้ว เหลือร่องกลางอย่างเดียวครับพี่น้องเนี่ย หันพี่น้องเดินทางมากลางคืนให้ระมัดระวัง เพราะในร่องกลางเขาเจ้ายังมีหลุมลึกอยู่ เห็นไหม ลึก ลึกมากนะครับ เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆนะครับ เกิดพี่น้องมาเร็วๆ เพราะว่าถนนเทคอนกรีตนี่เขาเจ้าบ่ทันตีเส้นจราจรแม่นบ่ครับ ก็เลยสิบ่เห็นแม่นบ่ครับเนาะ ก็ฝากขอ FC ว่าให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับเนาะ ครับ นี่นะครับ เบิ่งตามภาพเลยครับเด้อพี่น้อง Winya เกาะติดถนนเส้นนี้มาเป็นปีนะครับเนาะ ว่าถนนเส้นนี้สร้างมาได้เป็นปีแล้วล่ะ แต่ Winya มาเริ่มคิดติดตามถนนนะครับเนาะ ถนนเส้นนี้มุ่งหน้ามาจากเมืองหนองบัวลำภูมุ่งหน้าไปเมืองเลยนะครับ ถนนเส้นนี้ก็คือคันต่อกันมาคือจากหนองบัวลำภูออกมาฮอดอำเภอนากลาง นาวัง กะช่วงนั้นกำลังเฮ็ดอยู่นะครับนะ บาดมีไฟแวบๆข้างหน้าเกิดอิหยังขึ้นพี่น้อง เอาเบิ่ง โปรดสังเกตนะครับ เห็นบ่พี่น้อง ไฟแวบๆ แวบๆ แวบๆ อยู่ข้างหน้านี่แสดงว่า มีการก่อสร้างหรือว่ามีการเฮ็ดอีหยังนี่เห็นว่า หรือทำงานอยู่นะครับเนาะ นี่เห็นบ่พี่น้องเนาะ ระวังโค้งตรงพระใหญ่นะครับเนาะ นี่ มีคนงานเขาเจ้ามาเฮ็ดอยู่นี่ โอ้ ยาปูนนะครับ ยาแนว ยาแนวนะครับเนาะ เจ้ายาแนวอยู่นี่ เห็นบ่พี่น้องเนาะ เห็นบ่ครับ ให้ใส่รถระมัดนิดนึงนะครับ ใส่รถด้วยความระมัดระวังมาตรงนี้ เพราะเขาเจ้ามีกรวยสีนะมาตั้งเบิ่งครับ นะ มีกรวยสีบีบบังคับให้เฮาใส่เลนเดียว พอมีเจ้าหน้าที่เฮ็ดงานอยู่เนาะครับเนาะ เนี่ย ทางก่อสร้างโปรดระมัดระวังเนาะ เขาเจ้าก็มีป้ายบอกเฮาอยู่บ่เซา ก็โปรดระมัดระวังนะพี่น้องเนาะ ถือว่าดี ตรงถนนจริงๆอ่ะ ดีสวยงามนะครับเนาะ แต่ว่าร่องกลางบ่ทันเรียบร้อยนะครับเนาะ ก็บ่งบอกถึงความจะเสร็จแล้วนะพี่น้องเนาะ มาตรงนี้มันมีคู่ขนานเข้าไป ใกล้จะถึงแล้วครับใกล้จะถึงทางเข้าถ้ำเอราวัณนะครับเนาะ ตรงนั้นแหละ เนี่ยข้างหน้าเฮานี่บ่ถ้ำเอราวัณนี่บ่พี่น้อง เนาะครับเนาะสังเกตนะครับเด้อ ข้างหน้าเฮานี่สิเข้าถ้ำเอราวัณซ้ายมือแม่นบ่ แต่ว่ามีการก่อสร้างเด้พี่น้องนะไปติดตามเบิ่งเนาะนี่ โอ้นี่ครับเนาะนี่ให้ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้รถคอนกรีตเทคอนกรีตมาดีๆมาหลุดวึบลงเลยนะครับเนาะ ลงทางเก่าทางเดิมของเขาเจ้านี่ เห็นไหมครับนะ นี่แหละครับ ตรงนี้อันตรายมากนะครับ FC มากลางค่ำกลางคืนมองไม่เห็น มาด้วยความเร็วสูงก็อาจ จะเกิดอันตรายได้เขาจะมีแบเรอร์มาตั้งเห็นไหมครับ ตั้ง โอ้ผุนเขาเจ้าเฮ็ดหยังข้างล่างผุนเห็นไหมครับผุนเห็นบ่ เขาบ่งบอกว่าเขาเจ้าต้องสร้างอีหยังต้องเฮ็ดอีหยังจักอย่างนะครับเนาะ เห็นไหมครับเนาะนี่ นาวัง5กิโลนากลาง18กิโลเห็นบ่พี่น้องนะครับมีป้าย นี่เห็นบ่ครับเขาเจ้าเสียสะพานแบบสะพานลอยข้ามไปเลย รถสีลอดใต้สะพานตรงนี้ได้ทางเขาเอราวัณตรงนี้นะครับตรงซ้ายมือเมื่อกี้นะครับนะ นี่ครับโอ้สวยงามพี่น้องด้านนี้เฮ็ดแล้วน้อยนึงแล้ว ก็ถือว่า 50% นะครับเนาะเหลืออีกฝั่งนู้น ให้ใส่ความเร็วระมัดระวังนะครับเด้อตรงนี้ตรงข้อสะพานนี่เขาเจ้า เฮ็ดถนนนี่เพราะว่าตรงนี้บ่ทันสำเร็จดีแม่นบ่เขาเจ้าก็ต้องเว้นเอาไว้เพื่อการทำงานของเขาเจ้านะครับเนาะ นี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่พี่น้องตามคลิปเด้อครับเด้อตามคลิปเห็นบ่ให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับเนี่ย นี่ครับ เพราะตรงสิขึ้นสะพานนะครับตรงสิขึ้นสะพานตรงทางที่ว่ายูเทิร์น เข้าไปถ้ำเอราวัณนะครับ หลังจากนั้นมาดีแล้วครับเป็นคอนกรีตไปแล้วเรียบร้อยนี่เห็นไหมครับ แต่ว่าร่องกลางถนนก็ยังไม่สำเร็จดีนะพี่น้องเนาะเขายังไม่สำเร็จดี นะครับก็ยังก่อสร้างอยู่ยัง มีการเฮ็ดอยู่นะครับ มีการเทปูนมีการเทดิพื้นดินอยู่ ก็ให้ระมัดระวังพี่น้องเนาะมาตรงนี้ก็ยังให้ระมัดระวังเหมือนเดิม ถึงว่าถนนเสร็จแล้วแต่ว่าร่องกลางยังไม่เสร็จ การเกิดอันตรายนั้นค่อนข้างจะสูงนะพี่น้องเนาะคันเราบ่ระมัดระวัง นะครับ นี่เห็นได้ชัด นี่ครับเด้ อยาวมาตลอดนะครับเด้อยาวมาตลอดตั้งแต่เขต เข้าเขตหนองบัวลำภูมาป้าย เมืองเลยนะครับ ป้ายเมืองเลย บอกว่าเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับตรงนั้นมาตลอดเลยนะครับนะตอนนี้Winyaหันหลัง ให้ทางอำเภอ เอราวัณนะครับหันหน้าไปทางอำเภอนากลาง อำเภอนาวังนะครับเนาะ อำเภอนากลางอำเภอนาวังขึ้นกับอยู่กับจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ นี่นะครับ พี่น้องคงเห็นนะครับ ว่าถนนทั้งสองเลนนี่โอเค เสร็จสมบูรณ์นะครับ ตัวถนนนะครับ เสร็จสมบูรณ์ ตัวถนนเทคอนกรีตอย่างดี แต่ร่องกลางถนนยังไม่พร้อมนะครับ ยังไม่พร้อมดี ยังไม่เสร็จนะครับ แต่ว่าเขาเจ้าอาจสิเทเป็นถนนขึ้นมา เพื่อปลูกดอกไม้หรือปลูกต้นไม้ อยู่ร่องกลางถนนหรือเปล่า แม่นบ่พี่น้อง หรืออาจสิเฮ็ดเป็นแบรีเออร์ ตั้งเป็นแถวไปก็ได้นะครับ แต่ Winya แนมเบิ่งแล้วเขาเจ้าสิเฮ็ดเป็นต้นไม้นะครับ ต้นไม้มาปลูก ผมว่าปลูกดอกไม้ ปลูกหญ้า แต่งความสวยงามนะครับเนาะ นี่เด้อพี่น้องเด้อ ให้เบิ่งนะครับเนาะ เริ่มแต่อำเภอเอราวัณนะครับ Winya ขับรถมาจากทางอำเภอวังสะพุงนะครับเนาะ มุ่งหน้ามาทางอำเภอนาวัง นากลางนะครับ จังหวัดหนองบัวลำภูเด้อครับเด้อ บอกให้ฟังนะครับเนาะ ก็คอยติดตามเบิ่งว่าข้างหน้าสิมีหยังแน่นะครับเนาะ เอามาหน่อยหนึ่งนะครับ สุดแล้วครับ โอ้ รถตกหลุมฮะนะ รถ Winya ตกหลุมบึบ เห็นบ่พี่น้อง ดังคึกเลย เพราะว่าหลังจากที่ว่าเทคอนกรีตมาตลอดนะครับ มาสุดตรงหน้าปั๊ม ปตท. นะครับ ก็เป็นถนนลาดยางปกติเหมือนเดิมนะครับนี่ เห็นไหมครับ แต่ว่าร่องกลางนั้นวางเป็นแบรีเออร์นะครับ เป็นแบรีเออร์ตั้งตรงกลาง เป็นร่องกลางแทนนะครับ เห็นปะ แต่ถนนยังชำรุดอยู่นะครับเด้อ แล้วก็พี่น้องให้สังเกตว่า เทคอนกรีตมาดีๆ แม่นบ่ อยู่ๆ ก็มาสุดปุ๊บ ก็มาลงลาดยางปุ๊บเนี่ย มันสิเป็นพักนะครับ แตกต่าง ตั้งระดับกัน ให้เอฟซีขับรถมาให้ระมัดระวังตรงนั้นนิดนึง บ่แม่นเห็นเป็นคอนกรีตดีๆ นำเอา นำเอา มาโดดหลุมอาจสิเสียหลัก อาจสิเกิดอุบัติเหตุได้นะครับเนาะ ก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับเนาะ มาตัวนี้ถนนก็โอเคอยู่ครับ เลนขวาสุดนี่โอเคเลย แต่เลนซ้ายสุดมีชำรุดนะครับนี่ ฝนตกใหม่ๆ นะครับ ฝนตกใหม่ๆ ไปนี่ น้ำขังให้เห็นเลย เห็นบ่พี่น้อง คันตัวติดตามตัวนี้คลิป Winya สิเห็นนะครับเนาะ มีน้ำขังเลยครับ ขังถนนเลยนะครับเนาะ ก็บ่งบอกว่าถนนเพิ่นยังชำรุดอยู่ ก็บ่แปลกใจหรอกครับ ถนนที่ชำรุดนี่ เพราะรถใหญ่หลาย รถพ่วง รถหยังหลายนะครับเนาะ เขาเจ้าอาจสิชำรุด อันนี้ก็ฮอดอำเภอนาวังนะครับ อำเภอนาวังแล้วเด้อนี่ครับเนาะ ช่วงระหว่างอำเภอเอราวัณมาอำเภอนาวัง ถนนก็ชำรุดเป็นบางช่วงๆ นะครับเด้อพี่น้องเด้อ ขอแจ้งข่าวเอฟซีทราบนะครับ ถนนชำรุดเป็นช่วงๆ นะครับเนาะ อ้าว เราก็หลังจากอำเภอนาวังไปอำเภอนากลาง สิเป็นจั่งใดคอยติดตามเบิ่งนะครับนะ ครับ หลังจากที่ออกจากเขตอำเภอนาวังออกมานิดนึงนะครับเนาะ ให้ระวังอย่างแฮงพี่น้องบาดนี้ ถนนบีบแคบนะครับ แคบเลย โอ้ ถนนบ่ดีนำครับ เขาเจ้าสร้างสะพานครับเนี่ย นี่สร้างสะพานอย่างรุนแรงนะครับเนาะ อันตรายพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ นี่แหละที่ Winya ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งก็เพราะว่าห่วงกันนะครับ การเกิดใช้รถใช้ถนนโดยที่ว่าเฮาบ่รู้เส้นทางเนี่ย ว่าถนนเส้นทางตรงเฮาที่ไปนี่มีอิหยังแน่ แม่นบ่ครับเนาะ เนี่ย คือระหว่างคันเดินทางมาจากอำเภอนากลางแม่นบ่ มุ่งหน้าไปอำเภอนาวัง สิเข้าอำเภอเพิ่นนะครับ สิเข้าอำเภอเพิ่น นั่นแหละครับ ตรงนั้นเลย สะพานเขาเจ้ากำลังเฮ็ดอยู่นะครับ อย่างรุนแรง แล้วก็บีบจากแล่นไปสี่เลน สามเลนเนี่ย ไปบีบใส่เลนเดียวนะครับเนาะ Winya เลยมองเห็นความสำคัญว่า อาจสิเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย เกิดพี่น้องบ่รู้เส้นทางแม่นบ่ บ่รู้นะครับนะว่ามีการก่อสร้างอยู่ตรงนั้นแม่นบ่ มาด้วยความเร็วสูงนี่อันตรายมากนะครับเนาะ ครับ นะครับ Winya ก็หวังดีนะครับ เพื่ออยากให้ FC เดินทางโดยปลอดภัยทุกท่านนะครับ Winya ก็เฮ็ดคลิปไปเพื่อให้ FC ได้ประโยชน์มากที่สุดนะ ได้ชมแล้วก็จะได้รู้เส้นทางนะครับเนาะ เนี่ย พอหลังจากที่ว่าขึ้นสะพานที่เขาเจ้าสร้างมาหั้นเป็นเทคอนกรีตนะครับ ยาวเลยบาดนี้นะครับ ยาวมาเรื่อยๆเลยนะครับนะ เดี๋ยวไปฮอดไส ไปฮอดอำเภอนากลางบ่ คอยติดตามเบิ่งนะครับนะ แต่เลนตรงข้ามเป็นเทลาดยางนะครับ ลาดยางยาวคือกันนะครับ บ่ได้เทคอนกรีตนะครับ หรือว่าเขาเจ้าบ่ทันได้เฮ็ดก็บ่ทราบนะครับ ก็บ่ทันทราบนะครับนะ ก็นี่คอยติดตามเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด เดี๋ยว Winya ก็สิเกาะติดถนนเส้นนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ เพื่ออัปเดตให้ FC ได้ทราบอยู่เรื่อยๆนะครับเนาะ เอาข้างหน้ามีหยังอีกเนาะพี่น้องเอ้ย ไฟแวบๆแวบๆข้างหน้า อ่ะ ติดตามเบิ่งก่อน นี่เห็นบ่ครับ นี่ คอนกรีตฝั่งนี้นะ ฝั่งมุ่งหน้าไปทางอำเภอหนองบัวลำภูนี่ เขาเจ้าแล้วเด้ครับ เนี่ย คอนกรีตนี่แล้วเลย โอ้ มันเป็นทางเชื่อมนะครับ ทางเชื่อมนะครับ เชื่อม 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 เนี่ย คอนกรีตเขาเจ้าถือว่าเรียบร้อยนะครับ เลนนี้เนาะ เลนมุ่งหน้าไปทางหนองบัวลำภูนะครับเนาะ เนี่ย โอเคเลย สวยงามเลยนี่ สวยงามเลยนี่พี่น้องนะ ฝากฮอด FC ทุกท่านที่เดินทางเส้นนี้นะครับเด้อ ถ้า FC ใช้ถนนเส้นนี้ ระหว่างอำเภอหนองบัว จังหวัดหนองบัวลำภูมุ่งหน้า มาอำเภอนากลาง มาอำเภอเอราวัณนะครับ มาอำเภอนาวัง ไปอำเภอวังสะพุงนะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ เส้นนี้เด้อครับเด้อ ถนนยังไม่เรียบร้อยดีเป็นบางช่วงนะครับ เป็นบางช่วงที่ยังไม่เรียบร้อยดีนะครับนะ ช่วงนี้ดีเบิดนี่พี่น้องเห็นไหมเนี่ย ช่วงนี้สิดีเบิด เนี่ยแต่ว่าเลนตรงข้ามนะครับ เลนที่ออกจากหนองบัวออกมา มุ่งหน้าไปทางวังสะพุงนี่ เลนนั่นยังชำรุดอยู่ครับ เป็นถนนลาดยางแต่ว่าชำรุดนะครับเนาะ เอาเส้น Winya นี่ขับไปอยู่นี่เป็นเทคอนกรีตนะครับ คอนกรีตอย่างดีเลย แต่ว่าร่องกลาง พี่น้องอย่าไปขับเลนขวาใกล้นะครับ ใกล้ร่องกลางเกินไปเดี๋ยวเกิดว่าเสียหลักลงไปหั่นนะก็อันตรายนะครับ เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆนะครับเนาะ แต่เขาเจ้าก็มีป้ายเฮ็ดเป็นสัญลักษณ์ให้เราเห็นอยู่ครับ แต่ว่ามันฝุ่นเกาะนี่สิแนมบ่เห็นนะครับแม่นบ่ มืดอื้อคืออยู่จังซี่แหมครับ ยามมื้อคืนแม่นบ่พี่น้อง ยามมื้อคืนเราขับเร็วๆมานี่เฮาสิเอาอยู่บ่ คันล้อมันปีนลงนี่ก็เสียหลักได้ง่ายนะครับเนาะ ก็โปรดระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเนาะ แต่ว่าโอเค ถนนเขาเจ้าสวยงาม ดีแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าถนนเส้นนี้พร้อมใช้งานมื้อใด แล้วมื้อใด Winya อาจสิมาติดตามให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ อาจสิมาเห็นนำกันอีกเทื่อนึงนะครับเนาะ จั่งใดก็ขอแจ้งข่าว FC ทราบนะครับว่าใช้ถนนเส้นนี้ให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับ หมายเลขถนน 201 แม่นบ่ครับ หมายเลขตัวนี้นะครับ จากวังสะพุงมาอำเภอหนองบัวลำภูนะครับเนาะ ครับ เลนที่มุ่งหน้าไปทางหนองบัวลำภูเสร็จแล้วนะครับ เนี่ย งามๆไปเลยเนี่ยนะครับ แต่ก็มีบางส่วนนะครับกำลังก่อสร้างอยู่ กำลังขยายอยู่ ก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับเนาะ ครับ ขอให้ระมัดระวังนิดนึง นี่ ตัวนี้ก็เฮ็ดสะพานอยู่เลยครับนี่ บ่ทันสมบูรณ์แบบ เห็นบ่ครับ ก็ถือว่าแล้วเลยล่ะ ถ้าเขาเจ้าบ่ทันได้เก็บงานแม่นบ่ครับ เก็บงานบางจุดเนาะ อย่างร่องกลางนี่เห็นบ่ครับนี่ เกิดพี่น้องขี่รถมา บ่ เส้นจราจรบ่มีแม่นบ่ คิดว่าแม่นถนนลงไปนี่ก็เรียบร้อย โรงเรียนลาวนี่ครับ โรงเรียนจีนเนี่ยครับเนาะพี่น้อง ให้สังเกตนะครับเนาะ ว่ามันอันตรายเลยครับเนาะ แล้วก็ใส่ความเร็วให้พอประมาณ เพราะว่าหนึ่ง มีประชาชน บ้านประชาชนอยู่ข้างทาง สองข้างทางแม่นบ่ครับเนาะ แล้วเขาเจ้ามากลับรถอยู่ตรงเลนกลางซี้แม่นบ่ครับ สำหรับมอไซค์ซี้ครับ มันมืดมาก คันเฮาขับเร็วแม่นบ่ โผล่พรึดมานี่อันตรายมากนะครับ อันตรายมาก ค่อนข้างจะอันตรายเนาะ ครับ หรือเกิดเขาเจ้าขี่มามื่นล้มต่อหน้าเฮาแบบนี้ก็ค่อนข้างจะอันตรายคือกันนะครับเนาะ จั่งใดก็ฝากฮอด FC ทุกท่านนั่นแหละ ใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังนะครับ อย่าประมาทนะครับเนาะ อ้าว ข้างหน้ามีหยังอีกเนาะพี่น้องเอ้ย บาดนี้ แวบๆข้างหน้าอีกพี่น้อง อ้าว เดี๋ยวไปเบิ่งอีกจักหน่อยดูมีหยัง มีอะไรอยู่ข้างหน้าเรานี่ พี่น้อง เฮ็ดหยังน้อพี่น้อง ลดความเร็วนะ เขาเห็นปะนะครับ เขาเจ้ามีป้ายบอกอยู่ ห้ามแซงพร้อมนะครับ ห้ามแซง เฮาเบิ่งสัญลักษณ์แต่ละสัญลักษณ์เด้อครับ ว่าเขาเจ้าบ่งบอกอีหยังแน่ โอ้ นี่เห็นบ่ครับ เฮาแล่นมาสองสามเลนนะ มาบีบเป็นเลนเดียวเห็นบ่ เลนนิดเดียวบาดนี้ นั่นล่ะ หันเฮามาใส่ความเร็วนี่ เฮาสิเฮ็ดจั่งใดแบบนี้ มาเป็นร้อยแบบนี้ เอาบ่อยู่เด้อครับ เจิดเข้าป่าไวเด้ เห็นบ่ นะครับ บ่งบอกว่าเขาเจ้าเฮ็ดถนนฝั่งเลนโน้นครับ ฝั่งมุ่งหน้าไปทางเมืองเลย ก็เลยรถก็เลยมาใส่เลนนี้ครับ โอ้ สวนเลนนะครับเด้อ บาดนี้เนาะ นี่แหละครับ โชว์ตรงใช้ความระมัดระวัง เพราะเขาเจ้าให้รถมาแล่นเป็นสวนเลนได้บาดนี้นะครับเนาะ แสดงว่าถนนฝั่งพุ้นชำรุดหลาย เขาเจ้าก็สิเฮ็ดแล้วนะครับเนาะ ต่อไปเขาเจ้าก็สิเริ่มเฮ็ดฝั่งพุ้นนะครับ ฝั่งนี้โอเค เรียบร้อยบริบูรณ์นะครับ แต่ว่าก็บ่บริบูรณ์ถึงขนาด 100% นะครับ ถนนสวยงาม แต่ร่องกลางยังไม่เก็บงาน และก็ข้างๆถนน ข้างฟุตบาท ข้างบนถนนโน้นก็ยังไม่เก็บงาน ขี่ๆไปไกลๆก็สิมื่นล้มได้นะครับเนาะ นี่เห็นไหมครับ รถใหญ่แล่นนำก้นกันยุ่ยๆ เพราะว่ามันแซงกันบ่ได้ เพราะมันเป็นจราจรสวนทางนะครับเนาะ ใส่รถใช้ถนนสวนทางกัน โอ้ เขาเจ้าเริ่มเฮ็ดแล้ว เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ก็ยังบ่ทันเลิกเด้ครับนี่ ขนาด 3-4 โมงเขาเจ้าบ่ทันเลิกงานคือกันนะครับนี่ เริ่มนะครับ เริ่มเทมาแล้ว เห็นบ่ เริ่มเทมาแล้วนะครับ แสดงว่าถนนเส้นนี้เทคอนกรีตไปฮอดอำเภอนากลางแท้แน่นอนครับ ติดตามไปเบิ่งเรื่อยๆพี่น้อง ว่าสิฮอดอำเภอนากลางบ่นะครับเนาะ แต่ว่าหันมาช่วงนี้นะครับ วันที่ 7 นะครับ 7 มีนา 65 นะครับ มาช่วงนี้ก็ยังให้ระมัดระวัง เพราะว่าถนนกำลังทำอยู่อย่างต่อเนื่องอยู่ กำลังเทคอนกรีตอยู่ฝั่งตรงข้าม รถก็เลยมาใส่เลนเดียว ให้แล่นสวนทางนะครับเนาะ เนี่ย จังที่ FC เห็นนะครับเนาะ จังใดก็ฝากขอ FC ทุกท่านนะครับ ใช้รถใช้ถนนเส้นนี้ โปรดระมัดระวังนะครับเนาะ เนี่ยครับ อย่างที่เห็นนะครับเนาะ เอา คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็มาติดตามถนนให้ FC เบิ่งนะครับเนาะ ถนนเส้นนี้กำลังก่อสร้างไปเรื่อยๆ Winya ติดตาม ถ้ามีเวลา Winya ก็จะมาเก็บภาพและติดตามถนนเส้นนี้ให้ FC ฟังทราบนะครับ ครับ ไม่มีอะไรมากคลิปนี้ ก็ขอให้ FC จงมีความสุข สวัสดีครับ